ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระมหาชนกที่ค้างไว้ สำหรับในวันก่อนคงค้างไว้ตอนนี้กระมัง คือว่าตอนที่พระนางศิวลี เลือกคู่ โดยท่านใช้วิธีทดลอง หมายในความจริง ท่านเป็นหญิงที่มีความฉลาดสมกับศักดิ์ศรีที่เป็นลูกของพระราชา คือว่าบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไปแม้การเลือกคู่อย่างนี้มันต้องคิดเหมือนกันนะ สำหรับพระนางศิวลีนี่ถ้าใครชวนเข้าโรงแรมคงจะไม่เข้า เป็นนั้นว่าคนที่ถูกเลือกเข้าไปให้พระราชบิดาทดลองความฉลาด เช่นขุนคลังก็ดีเศรษฐีก็ดีพนักงานเชิญเครื่องสูงก็ดี เจ้าพนักงานเชิญพระแสงก็ดีแต่ละคนก็ถูกพระราชธิดาทดลองปัญญา บอกให้วิ่ง ก็วิ่งบอกให้เต้นก็เต้น บอกให้ร้องก็ร้องให้ทำเป็นเหมือนคนบ้าจี้ก็ทำในที่สุดก็ถูกพระราชธิดาขับไล่ออกไปจากพระราชวังหมด วันนั้นมาจบลงตรงนี้ ตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาเรื่อง คือใช้เรื่องเนื้อความให้มาก คงจะมีอะไรแทรกน้อยเพราะท้องเรื่องของท่านดีอยู่แล้ว เนื้อความต่อไปนี้ก็มีอยู่ว่า อำมาตย์ผู้ใหญ่ไม่เห็นว่าไม่มีใครจะทำให้พระราชธิดา ทรงโปรดปรานได้แล้ว จึงหันเข้ามาปรึกษาหารือกันว่า เราควรจะมอบราชสมบัติให้แก่ผู้ที่มีความสามารถ ยกสหัสธนู หมายความให้ยกธนูที่มีกำลังคนยกพันคนได้ สหัสสะสหัสสะก็แปลว่าพัน ยกสหัสสะถามธนูอย่างนี้ญาติโยมฟังไม่รู้เรื่อง เป็นอันว่าธนูคันนี้คน 1,000 คนจึงจะยกขึ้นได้ แล้วก็เมื่อ เขายังกล่าวไปว่าเมื่อประกาศหาผู้ที่มีความสามารถยกธนู เป็นน้ำมันลองพระนางไม่ชอบและทั้งหมดตอนนี้หาคนที่มีกำลังมากคนยกธนูขึ้น ก็ไม่มีใครจะยกได้เสียอีกแหมก็ต้องยกพันคนเราคนหนึ่งคนไปยกมันนอกจากคนที่มีบุญวาสนาบารมีจริงๆหาคนยกไม่ได้ ให้หาผู้ที่จะรู้จักหัวนอนบัลลังก์สี่เหลี่ยมก็ไม่มีใครรู้ ผู้ที่สามารถจะรู้จักขุมทรัพย์นำทรัพย์13แห่งมาได้ ก็ไม่มีใครสามารถอีก เมื่อหาผู้สามารถไม่ได้สักอย่างเดียวบรรดาท่านอมาตย์จึงปรึกษากันว่า จะทำอย่างไรดีแว่นแคว้นที่ไม่มีพระราชาปกครองคงจะลำบาก นี่คนสมัยโบราณเขาคิดอย่างนี้ แต่สมัยนี้ก็ถือว่าประเทศที่มีพระราชาล้าสมัยเขาว่าอย่างนั้น ความจริงนี่ความดีหรือไม่ดีมันไม่อยู่ที่ฐานะและตำแหน่งมันอยู่ที่ความดี ประเทศชาติจะดีไม่ดีได้นั้นมันอยู่ที่คนฉลาดก็บริหารเมือง ฉะนั้นบุโรหิตผู้เป็นที่นับถือของราชสำนัก จึงได้กล่าวแก่มาทั้งหลายว่าท่านทั้งหลาย จงอย่าวิตกไปเลย เราควรจะเสี่ยง หมดราชรถออกไปเอาละสิ หมดสยราชรถออกไปเนี่ยตัวนี้ราชรถของพระราชาเนี่ยพระราชาเคยรถตำแหน่งประจำตำแหน่งของพระราชา พอเดี๋ยวก็ยุ่งฟังกันไม่รู้เรื่อง ที่คุยนี่ก็อยากจะคุยกับหนูลูกหลานหลาน ลูกหลานหลานจะได้ฟังชาดกหรือนิทานเก่าๆเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงเกิดเป็นพระมหาชนก จะบอกว่าเสวยพระชาติเป็นมหาชนกเป็นหลานจะไม่ลูกหลานจะไม่รู้เสียอีก งั้นขอลูกหลานเล็กๆจงจำว่าคำว่าเสวยพระชาติเป็นพระมหาชนกก็คือเกิดชาตินั้นมีนามว่าพระมหาชนกนั่นเอง พระผู้ที่เชิญเสด็จมาด้วยบทราชรถคือพระรถราชานั้น เพราะผู้ที่เชิญเสด็จมาด้วยราชรถ นั้นสมควรจะเป็นพระราชาของครองราชสมบัติในชมพูทวีปได้ คำว่าชมพูทวีปก็เป็นทวีปที่เราอยู่กันเองสมัยก่อนเขาบอกมีต้นชมพูใหญ่เป็นพิเศษสมัยนี้มีคนน้อย คนมาเจอดินแดนนี้เข้าจึงไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกกันว่าชมพูทวีป เพราะว่าเป็นทวีปแล้วเป็นถิ่นฐานที่มีต้นทวีปเป็นสัญลักษณ์ต้นชมพูเป็นสัญลักษณ์ ลูกหลานจำไว้ด้วยนะ จะได้ทราบ เมื่อคนทุกคนเห็นชอบตามที่ท่านปุโรหิตพูด จึงได้เตรียมราชรถเทียมม้าขาวสี่ม้า จัดพระที่นั่งบนราชรถ มีเครื่องราชกุกุภัณฑ์ทั้งห้าประดิษฐานบนรถ เครื่องราชกุกุภัณฑ์ทั้งห้าประการนี้จะไม่อธิบายว่ามีอะไรบ้าง เป็นอันว่าคนที่จะเป็นพระราชาจะต้องประกอบด้วยเครื่องอย่างนี้ครบถ้วน ตามฐานะ แต่ความจริงมีแล้วไม่ได้ใช้เราเก็บไว้เฉยๆเป็นเครื่องประดับบารมี ถ้าจะพูดกันไปทีก็ไม่ต่างกันแล้วก็เศษเหล็กและสิ่งของที่เป็นเศษ ก็มีไว้โกโก้แบบนั้นไม่ได้ใช้แต่ก็ต้องมีนะ ทีนี้เมื่อจัดของไว้บนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้จัดตาจาตรงกเสนาแวดล้อมราชรถ เรื่องลูกหลานที่รักสำหรับเด็กๆจะยังไม่ทราบ คำว่าจาตุรงคเสนานี่หมายถึงว่ากองเกียรติยศสี่เหล่า ในที่นี้จะเรียกว่ากองทัพสี่เหล่ามันก็จะเกินไป ถือว่าเป็นกองเกียรติยศสี่เหล่าก็คือหนึ่งพลเดินเท้า สองพลขี่ม้า สามพลกำลังพลขี่รถ สี่กำลังพลขี่ช้าง เรียกว่าคนเดินเท้าคนขี่ม้าคนขี่ช้างคนขี่รถเป็นขบวนไป เรียกขบวนสี่เหล่าก็แล้วกันนะลูกหลานที่รักจะได้ทราบ แล้วก็มีประโคมดนตรีไว้เบื้องหลังคือเครื่องประโคมดนตรีจัดขบวนไว้เบื้องหลัง โดยตามธรรมดาว่าถ้ามีพระราชาประทับบนราชรถนั้น เครื่องประโคมต้องไปตั้ง ต้องนำไปอยู่ข้างหน้า หมายความว่าเครื่องประโคมอย่างเขาแห่นาคกัน เวลาเขาแห่นาคนี่ก็แห่เครื่องประโคมเครื่องแห่ขบวนแห่ มีผ้ากรองยาวแกรวงเขาอยู่ข้างหน้า ถ้าไม่มีพระราชาต้องจัดเครื่องกระบวนประเภทนี้ไว้ข้างหลังตามประเพณี เขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็เอายังไงล่ะ แล้วก็เอาพระเต้าทองรินน้ำ ประพรม เอาพระเต้าทองของพระราชามารินน้ำเขาก็พรมสายหนังเชือกแอกประตัก เชือกสำหรับบังคับม้าแอกสำหรับใส่คอม้าประตัก คือเป็นไม้ตีม้าน่ะแต่ก็มีด้านหนึ่งแหลมๆ ถ้าม้ามันตีดื้อๆก็ประตักแทงจักก็ มันเจ็บมันก็วิ่งตืดไป ต่อไปก็พากันตั้งสัตยาธิฐาน ตามประเพณีว่า ถ้าหากผู้ใดมีบุญญาธิการสมควรจะครองราชสมบัติ ขอให้ราชรถจงไปยังที่อยู่ของบุคคลผู้นั้นเถิด ที่เขาเรียกว่าราชรถมาเลย เมื่ออธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยราชรถไปหมายความว่าราชรถนั้นปล่อยให้ม้าลากไปตามลำพัง คนจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่เข้าไปบังคับ ม้าจะไปทางไหนกองเกติยก็ตามไปทางนั้น เมื่อราชรถออกจากพระราชมณเฑียรคือออกจากพระราชวัง แล่น เข้าทางหลวง หมายว่าทางนี้ก็ทำเตียนถนน ออกจากพระนครแล่นตรงเข้าไปในพระราชอุทยานคือเข้าไปในสวนของพระราชา แล้วก็หยุดอยู่ตรงแผ่นศิลาเป็นมงคล ตอนนี้เข้าใจว่าท่านผู้ฟังก็ดี ลูกหลานที่รักที่ฟังมาแล้วก็ดีก็จะจำได้ ว่าแท่นนี้พระนางมณีเมขลา เอาพระมหาชนกมาวางให้นอนไว้บนนี้ เป็นนั้นว่าบุโรหิตที่ตามไปดูราชรถนั้นหยุด เห็นบุรุษผู้หนึ่งนอนหลับอยู่ จึงได้เรียกผู้อมาตย์เข้ามาแล้วชี้ให้ดูบุรุษคนนั้นที่กำลังนอนหลับอยู่บนแผ่นหิน ซึ่งจะพากันพูดกันว่าบุรุษผู้นี้นี่เราไม่เคยเห็นเลยมาก่อน เราก็ยังรู้ไม่ได้ว่าเขาสมควรที่จะเป็นพระราชาของเราหรือไม่ นี่เป็นอันว่าเขาเสี่ยงราชรถแล้วเนี่ยเขายังไม่เชื่อราชรถนี่เขามีปัญญาจริงๆเขามีความรอบคอบ จะต้องทดลองกันก่อน จึงได้ปรึกษาว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เราจะลองบุรุษคนนี้ดูก่อน วิธีลองก็คือให้วงดนตรีประโคมขึ้นให้พร้อมกัน ถ้าบุรุษผู้นี้และคนนี้มีปัญญา ก็คงจะสงบไม่ลุกขึ้น นี่ก็ไม่แลดู ถ้าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาเป็นคนกาลกิณีที่หาความดีไม่ได้ ก็จะตกใจรีบลนลานลุกขึ้นหนีไป เพราะว่าขบวนใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันไม่ควรและไม่เคยพบเขาจะเล่นอีท่าไหนก็ไม่รู้ดีไม่ดีก็หนีไปเลย หรือบางทีดีไม่ดีก็ลุกมาจ้องมองดูเขาเล่นอะไรกันวะ นี่ลูกหลานเด็กๆที่ฟังแล้วก็จำไว้นะการใช้ปัญญานี่มีความสำคัญมาก ความฉลาดเป็นปัจจัยให้เรามีความสุข ถ้าเราโง่ก็มีความทุกข์เวลานี้เราอยู่ในบ้านในเมืองสบายแล้วจะกินเมื่อไรจะดูเมื่อไรจะเล่นเมื่อไรจะไปดูหนังดูละครเมื่อไร จะไปเที่ยวตากอากาศที่ไหนพักผ่อนหย่อนใจเล่นกับพวกยังไงแล้วก็ทำได้ แต่ก็ชวนบอกว่านี่เข้าป่าไปเป็นทหารมากู้เมืองเถอะทหารมารบกับพวกเราเอง มาหาวิธีปกครองกันใหม่แบบประเภทเป็นทาสกันทั้งชาติอย่าเอากับเขานะลูกนะ ลูกหลานที่รักจึงอย่าไปกับเขา เราอยู่อย่างนี้สบายเราอยากจะไปป่าเมื่อไรแล้วก็ไปได้เข้าป่าแล้วขี้เกียจอยู่ป่ากลับบ้านแล้วก็มาได้ จะไปเที่ยวเมืองไหนเราก็ไปได้กินเท่าไรก็ได้ ถ้าไม่เชื่อเขาแล้วก็เวลาที่เขาให้กินก็ให้กินจำกัด สมมติว่าเราไม่อยากกินปลาทูเขาให้ปลาทูเราก็ต้องกิน เขาให้กินน้ำพริกกับหน่อไม้ซึ่งไม่มีกะปิน้ำพริกเราก็ต้องกิน กินตามเขาสั่งทำงานตามเขาสั่งจะเที่ยวหรือ จะเล่นเขาบอกก็เล่นไม่ได้เที่ยวไม่ได้แล้วก็เที่ยวไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่ เวลานี้เราไปอิสรภาพแล้วอย่าไปตามเขาเลยปล่อยเขาใครเขาอยากลำบากเขาช่างเขาเวลานี้เราสบาย มีความสามัคคีมีความรักเชื่อบิดามารดาเชื่อครูบาอาจารย์ แต่ก็ระวังครูเดี๋ยวนี้ก็เชื่อไม่ค่อยได้บางทีครูเองก็ระยำระยำก็ตั้งเยอะไป จงเชื่อแต่ครูที่ดีครูเลวจงอย่าเชื่อ แล้วก็คุยกันเรื่องของพระมหาชนกต่อไปเขาบอกว่า ถ้าเป็นคนโง่และเป็นคนเลวกาลกิณีก็คือคนเลว ก็อย่าตกใจรีบลนลานลุกหนีไป เมื่อปุโรหิตพูดอย่างนี้จึงถามว่าพวกท่านจะเห็นด้วยไหม เอาไหมอีท่านี้ ท่านอมาตย์ทั้งหลายก็บอกว่าเอาท่านปุโรหิตว่าอย่างไงก็ว่าตามกัน เรามันพวกเดียวกันเนี่ยอยากจะเป็นพระราชาก็เป็นไม่ได้ สมเด็จพระนางเจ้าท่านก็ไม่เล่นด้วยพระลูกเธอ นั่นแต่โอเคก็พวกเราก็ไม่ต้องหาใครที่ไหน ในเมื่อท่านไม่ยุ่งกับเราเราก็ต้องเล่นกับอีท่านี้แหละ ฉะนั้นท่านปุโรหิตจึงให้วงดนตรีทั้งหลายบรรเลงขึ้นพร้อมๆกัน เสียงดนตรีก็ดังสนั่นหวั่นไหวกระหึ่มไปทั่วพระราชฐานโอ้โหดังจริงๆ สำหรับพระมหาชนกทรงได้ยินเสียงดนตรีก็ทรงตื่นจากบรรทม เปิดผ้าคลุมทอดพระเนตร เห็นราชรถ แหมรถสวยอารามเป็นทองทั้งหมด ก็ทรงดำริว่าเราคงจะได้เป็นพระราชา ครองราชสมบัติเมืองนี้แน่แล้วนี่ คนดีเป็นอย่างนี้พอรู้ว่าเป็นลูกพระราชาตั้งหน้าตั้งตาเรียนกันเป็นการใหญ่ฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งการปกครองทั้งเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ยุทธศาสตร์ โอ้ศิลปศาสตร์ทั้งหมดศึกษาหมดครบถ้วนพร้อมแล้วที่จะเป็นพระราชา มาตอนนี้มาเจอเข้าก็ทราบแล้วเราคงจะเป็นพระราชา แต่ว่าแทนที่ท่านจะมองดูจ้องหน้าและลุกขึ้นดูเขาเต้นเขารำท่านก็กลับเอาผ้าคลุมพระเศียรอย่างเดิม คลุมหัวนะลูกรัก ลูกหลานที่รักพระเศียรก็คือหัว เอาผ้าคลุมพระเศียรอย่างเดิมพลิกพระวรกาย คือพลิกตัววรกายหมายว่ากายวรคำเราประเสริฐ กายประเสริฐก็คือพลิกตัวนั่นเอง พลิกพระวรกายบรรทมต่อไปคำว่าบรรทมแปลว่านอนนอนต่อไป มิได้ทรงแสดงการตื่นเต้นตกใจแต่อย่างไร สำหรับปุโรหิตจึงได้ตรงเข้าไปเปิดผ้าคลุมพระบาทคำว่าพระบาทก็คือเท้า เปิดผ้าคลุมพระบาทตรวจดูลักษณะเห็นลักษณะต้องตามพยากรณ์ศาสตร์ว่าพยากรณ์ศาสตร์นี่ก็แปลว่าความรู้นะ พยากรณ์เขาแปลว่าทำนาย วิธีวิชาหมอดูนั่นเองพยากรณ์ศาสตร์ ก็ต้องตามหลักของวิชาหมอดูหรือวิชาโหราศาสตร์ ว่าบุรุษที่มีลักษณะเช่นนี้อย่าว่าแต่จะครองราชสมบัติเพียงทวีปเดียวเลย ต่อให้ ปกครองทั้งสี่ทวีปก็สามารถจะครองได้ จึงประกาศลักษณะให้บรรดามหาชนทั้งหลายที่มายืนรอฟังอยู่ รับทราบ แล้วก็ให้ดนตรีประโคมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พระมหาชนกทรงเปิดผ้าคลุมทอดพระเนตรดูหน่อยหนึ่ง แล้วก็พลิกพระวรกายบรรทมต่อไปนอนต่อ แม่นี่จะต้องแม่ควรจะชื่อว่าพระมหาบรรทมนะนอนจริงๆ บรรเลงครั้งแรกก็ไม่เอาด้วยบรรเลงครั้งหลังครั้งสองก็ไม่เอาด้วย นี่ความฉลาดแบบนี้ลูกหลานที่รักจงจำถึงแม้ว่าจะเป็นของโบราณของสมัยไหนก็ตามท่านดีควรจะนำไปใช้ท่านเลวอย่าใช้ ให้แบบว่าประเภทลืมพ่อลืมแม่ลืมครูบาอาจารย์ลืมประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยากจะไปเป็นทาสเขาทั้งบ้านทั้งเมืองนะอย่าไปเชื่อเขามันลำบาก อยู่กับพ่อกับแม่สบาย กินอะไรนอนอะไรก็ได้ ฉะนั้นบุโรหิตเห็นว่าบุรุษผู้นี้มีบุญญาธิการสมควร จะได้ราชสมบัติ จึงนั่งลงกราบถวายบังคม แล้วกล่าวว่าขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอพระองค์เสด็จลุกขึ้นเถิดบัดนี้ราชสมบัติแห่งเมืองมิถิลามหานคร ได้มาถึงพระองค์แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระมหาชนก ได้ฟังแล้วจึงได้ทรงตรัสถามปุโรหิตว่า พระเจ้าอยู่หัวของท่านไปที่ไหนเล่า ปุโรหิตจึงกราบทูลว่าพระราชาเมืองนี้ ได้เสด็จสวรรคตเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านพระมหาชนกจึงได้ตรัสถามต่อไปว่าพระราชโอรส หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ของพระเจ้าอยู่หัวนะไม่มีดอกหรือ ปุโรหิตจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ พระราชโอรสไม่มีมีแต่พระราชธิดาพระองค์เดียวพระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว เราจะครองราชสมบัติ แล้วก็เสด็จลุกขึ้นประทับนั่งบนแท่นหินอันเป็นมงคล ความจริงท่านนอนอยู่นะจะนึกว่าหินนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าแท่นหินนะแท่นหินเขาทำสวยๆของพระราชาประทับ ขณะนั้นมหาชนพร้อมด้วยเสนามาตย์ราชปุโรหิต นี่หนังสือก็บอกราชปุโรหิตตาจารย์คือบรรราชปุโรหิตและอาจารย์ทั้งหลาย ต่างก็ถวายราชาภิเษกพระมหาชนกณที่นั้น ราชาภิเษกหมายมอบหมายความเป็นพระราชาแก่พระมหาชนก แล้วก็ทูลขอพระนามของพระองค์ อยากจะทราบว่าพระองค์ชื่ออะไรทูลขอพระนามถามชื่อนะทูลขอพระนาม พระมหาชนกก็ตรัสว่าเราชื่อมหาชนก บรรดาอมาตย์พวกนั้นก็ตกใจบอกเอ๊ะ พระราชาพ่อของพระราชาองค์นี้ก็ชื่อว่ามหาชนก บุรุษคนนี้กลับชื่อมหาชนกน่ากลัวพระราชาองค์นั้นจะกลับมาเกิดกระมัง นึกเอาเองนะ หนังสือไม่ได้ว่าอย่างไงเขาคงจะสงสัยกันมันไปชนกันได้ยังไงแปลก ตั้งแต่ เมื่อพระองค์ทรงตรัสตอบว่าเราชื่อมหาชนก บัดนี้ท่านนั้นหลายจะจัดพิธีราชาภิเษกให้เราแล้ว เราจักมีชื่อว่ามหาชนกราชา แน่ขอชื่อนะ ยกตั้งให้เป็นพระราชาไม่ชื่ออะไรให้ตั้งเอาเอง ท่านบอกว่าเราชื่อมหาชนก ในเมื่อท่านให้เราเป็นพระราชาเราก็จะต่อท้ายเพียงนิดว่ามหาชนกราชา หรือว่าพระราชามีนามว่าพระมหาชนก เมื่อพระมหาชนก อะไรเนี่ย เมื่อพระมหาชนกได้เสด็จเข้าสู่พระนคร ก็ตรงเข้าพระราชมณเฑียรเลย เข้าพระราชมณเฑียรเข้าวังนะ เวลานี้เขาเรียกว่าวัง เสด็จเข้ามาในวัง ถึงฝ่ายในทันทีหมายความถือว่าเมืองนี้เป็นเมืองของฉันแล้วฉันจะไปไหนก็ได้ เป็นพระราชาที่อย่างเป็นเจ้าของบ้าน ความจริงท่านไม่ได้เป็นเจ้าของก็ไปเชิญท่านมาเป็นเจ้าของท่านก็ต้องเป็นเจ้าของ เมื่อตอนนี้ก็จะกล่าวถึงพระนาง ศรีวรีราชธิดา ซึ่งทรงทราบว่าเสนามาตย์ข้าราชบริพาร ปุโรหิตทั้งหลายได้จัดราชาภิเษกแก่บุรุษคนหนึ่งขึ้นเป็นพระราชา จึงได้แล้วก็ทรงพระนามว่าพระมหาชนก บัดนี้พระมหาชนกได้เสด็จเข้ามา ในพระราชวังฝ่ายในแล้ว จึงได้ทรงดำริที่จะทดลอง ลองปัญญากันอีกเอ้ารู้ที่ว่าใครจะเก่งกัน ตอนนี้ได้สนุกกันใหญ่แล้วจะวิ่งหรือไม่วิ่งจะเต้นหรือไม่เต้น จะโดดหรือไม่โดดก็ได้ดูกันละ จึงได้ทรงดำริที่จะทดลองจึงรับสั่งเรียกบุรุษคนหนึ่งเข้ามาเฝ้าและตรัสว่า นี่แน่พระคุณ เจ้าจงไปทูลพระมหาชนกว่า พระนางศิวรีราชธิดา มีพระประสงค์จะทรงพบ ขอได้โปรดรีบเสด็จไปเฝ้าโดยเร็วเถิดนั่นแน่เอาคนแล้วข้อหนึ่งมาแล้วไหมล่ะ สำหรับราชบุรุษก็คือข้าราชการที่รับใช้มหาดเล็กนั่นเองนะ เดี๋ยวลูกหลานจะฟังไม่รู้เรื่อง คือมหาดเล็กรับใช้เมื่อรับกระแส รับสั่งดังนั้นแล้วของพระนางแล้ว จึงได้ไปเฝ้าพระมหาชนกและกราบทูลตามที่พระนางสั่ง ตอนนี้ดูปัญญากันนะลูกหลานที่รัก ถ้าอย่างเราดีไม่ดีก็วิ่งตื้อแม่สาวๆเรียกนี่โอ้โห แล้วสาวๆคนนี้ก็จะเป็นพระราชินีในวันหน้า พอนึกว่าท่านเรียกก็หวานจ่อยแล้วเอาไปเลยดีกว่าไปแล้วไม่ไปฟังท่านก่อน ยังไม่ไปครับมั้ง เมื่อพระมหาชนกทรงสดับคำกราบทูลของราชบุรุษคือมหาเล็ก ก็ทรงทำเป็นไม่ได้ยินเสียงเอาซะสิแน่ เล่นตัวซะด้วย ทรงเสแสร้งทำเป็นชมปราสาทว่าแม้ปราสาทหลังนี้งาม งามตระการดีจริงๆนะ เป็นบุญของเราจริงๆที่ได้มาอยู่ปราสาทสวยสดงดงามแบบนี้ แม้ ท่านตามท่านตำนานท่านกล่าวว่าถึงแม้ว่ามหาเล็กคนนั้น จะกราบทูลเนื้อสองครั้งสามครั้งก็ทรงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ฉะนั้นราชบุรุษหรือมหาเล็กเห็นว่าพระราชาไม่ทรงสนพระทัยในคำกราบทูลของตน จึงกลับไปเฝ้าพระราชธิดา แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระนางเจ้าหม่อมฉันได้กราบทูลแด่พระราชาตามกระแสรับสั่งของพระนางเจ้าแล้วพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าว่าพระราชาไม่ทรงสนพระทัยในถ้อยคำกราบทูลนั่นเลย กลับทรงชมเชยปราสาทอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าค่ะ จริงๆก็น่าคิดนะ คนป่าเข้าเมืองเนี่ยมันก็น่าชมถ้าจะคิดมันไปอีกที เมื่อเขาชมอย่างนั้นมันก็ถูก ตอนนี้มาพระราชเทวีไม่ใช่พระราชธิดาทรงดำริว่า พระราชาองค์นี้ฉลาดมาก ได้ทรงส่งมหาดเล็กไปกราบทูลเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามก็ไม่สำเร็จ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จ จึงได้ เป็นอันว่าจึงคอยเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปว่าพระราชาองค์ใหม่นี้จะทำยังไง เป็นนั้นว่าจะทำยังไงดีลูกหลานที่รัก นี่เวลานี้เหลือเวลาอีกนาทีเศษๆมันจะหมดเวลา ถ้าจะคุยกันต่อไปก็เห็นว่าจะไม่เข้าท่า ฉะนั้นในตอนนี้ก็มีเวลาอีกนิดหนึ่งหนึ่งนาที ก็ขอคุยกับลูกหลานที่รัก ที่กำลังนั่งฟังว่าเรื่องปัญญานี่มีความสำคัญ ลูกหลานฟังเรื่องราวชาดกที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้ อย่าลืมว่าไม่ได้มีความหวังตั้งใจ จะให้ลูกหลานฟังไปเป็นนิทานอย่างเดียวต้องการให้เป็นความรู้ด้วยจะได้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ และวิธีการลอกแบบของคนดีมีปัญญานั้นมีประโยชน์มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความดีที่เขาทำแล้วนั่นถ้าเราเห็นเข้าเราไม่ต้องคิดใหม่ เอาความดีของเขามาใช้แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับกาลสมัยอย่างนี้จะเป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุขจะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินจะมีเพื่อนมาก จะมียศถาบรรดาศักดิ์มีตระกูลดีมีความสุขตลอดกาลตลอดสมัย อรบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รักที่กำลังรับฟังอยู่เวลานี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รักสวัสดี